Yeah. Though they might go right into the
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจ๊เอ๋นะคะ เจ๊เอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะเจ๊เอ๋จะมารีวิวรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองนะคะ คันนี้ก็ราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็บวกแพ็กเกจอีก ห้าหมื่นแปดพัน นั่นเองนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะที่เป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ ระบบของเขามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊เอ๋พามาชมค่ะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็น Everest Sport อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊พามาชมในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็รถคันนี้เป็นรถเดิมๆนั่นเองนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดแบบว่าเห็นแต่ตัวแต่งแล้วแต่ยังไม่เคยเห็นรถที่แบบเป็นแบบรถเดิมที่ยังไม่แต่งนะคะ อันนี้เจ๊ก็จะพามาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะ ในส่วนของรุ่นสปอร์ตนะคะ อย่างที่บอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นบวกแพ็กเกจนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตก็คือจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะ แล้วก็ความพิเศษของเขาก็คือจะดูที่ในเรื่องของตัวโลโก้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโลโก้สีเงินนะคะ ก็เป็นพื้นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีดำแล้วก็ เล่น two-tone เป็นสีเงินนั่นเองนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน ก็ตัดกับในเรื่องของตัวกระจังหน้าเลยนะคะ ก็คือเข้ากับตัวรถมากๆเลย ในส่วนของตัวหนังสือนะคะคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นตัวหนังสือที่ตัดติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ เป็นงานมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นของแท้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ รุ่นนี้เห็นไหมคะ ไฟหน้า อันนี้ก็คือจะแปลกนิดนึงสำหรับลูกค้าเห็นแต่ชุดแต่งเนาะ ปกติเราก็รีวิวใส่ในเรื่องของตัวครอบไฟหน้านะคะ รุ่นนี้ก็คือยังไม่ได้ใส่ในเรื่องของตัวครอบไฟหน้านั่นเองนะคะ ก็ เป็นไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ เป็น แอล อี ดี นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็น แอล อี ดี เป็นไฟวิ่งกลางวันนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟดวงไฟตัวนี้นะคะ สามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็ยังให้มาเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถแต่งชุดแต่งเพิ่มไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง Victor นะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของตัวชุดแต่งตัวของตัว อ่า F อ่า ยี่สิบสอง นะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของตัวชุดแต่งในเรื่องของตัว Raptor ก็ได้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าอยากได้เลยนะคะ อยากจะแต่งให้รถตัวเองมาเป็นแบบไหนก็ได้เลย อยากจะใส่กระจังหน้าเดิมๆ หรืออยากจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้าที่เป็นตัวฟอนต์ตัว เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ที่เป็นตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ที่มีขนาดใหญ่ที่เล่นสีเป็น two-tone ก็สามารถแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อย่างตัวนี้ที่เจ๊เอ๋แจ้งไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวระบบบวกแพ็กเกจ แพ็กเกจที่เพิ่มให้ ที่เพิ่มมานะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยนะคะ ของ Ford ที่เพิ่มเข้ามาให้นะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ที่เพิ่มระบบความปลอดภัยให้มาก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวในเรื่องของตัว จับเลนนะคะ ตัวนี้จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่บนกระจก บานหน้านะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องเรื่องของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็ให้มานะคะ ตรงนี้ก็จะมีกล้องหน้า ตัวนั้นจะเป็นในเรื่องของตัวเรดาร์ในเรื่องของการจับรถคันข้างหน้า แล้วก็รักษาระยะห่างเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างที่อยู่ข้างในในเรื่องของตัวกันชนนะคะ ตัวกล่องตัวนี้นะคะ ที่ลูกค้าเห็นเนี่ย ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวจับนะคะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวจับวัตถุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจักรยานนะคะ ตัวนี้จะมีระบบการเบรกให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Stop and Go นั่นเองนะคะ ที่ให้มากับรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจักรยานนะคะ ที่ ขับเดินผ่านรถหน้ารถเรานะคะ แล้วก็จังหวะที่เรามองไม่เห็น อันนี้ก็คือจะมีระบบเบรกให้อัจฉริยะนั่นเอง ให้ระบบในเรื่องของตัวกล้องไม่พอนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์หน้านะคะ ที่มีการจับในเรื่องของ วัตถุเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงส่วนของตัวกระจังหน้าเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว เซ็นเซอร์หน้านะคะ ตัวนี้จะให้มาทั้งหมด สี่ จุดนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นในรุ่นของตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปที่เป็นตัวไทเทเนียมนะคะ จะให้มาทั้งหมด หก จุดหน้าหลังเลยทีเดียวนะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กเดิมๆนะคะ เป็นแม็กของ Goodyear นั่นเองนะคะ ขนาดของยางจะอยู่ที่ขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ หน้ายางให้มาอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ดูว่าตัวขนาดยางที่เป็น สองห้าห้า นะคะ สังเกตได้ว่ายางจะมีค่อนข้างแก้มเตี้ยลงนะคะ ตัวนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ยางที่หน้ายางใหญ่กว่านี้นะคะ เป็นยาง off ยาง all terrain อย่างเงี้ย ลูกค้าสามารถเปลี่ยนยางได้นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนในเรื่องของตัวลายแม็กด้วยนะคะ สามารถอยากจะเปลี่ยนเป็นลายแม็กที่เป็นลายแม็กแบบใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องแบบว่าเลือกลายมานะคะ ว่าชอบลายไหนนะคะ อันนี้ก็เรามีบริการตกแต่งแล้วก็มีล้อยางล้อแม็กให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็ ต้องบอกว่าเป็นช่วงล่างของตัวเอเวอเรสต์เนี่ยจะเป็นช่วงล่างแบบ วัดลิงนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ให้ ให้ความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็การขับขี่ให้มีการทรงตัวได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นรถนะคะ เป็น เอส ยู วี แท้นั่นเองนะคะ ลูกค้า อย่างที่เจ๊เรียนไปนะคะ ว่าคันนี้เป็นบวกแพ็กเกจนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ก็จะเพิ่มมาในเรื่องของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตที่ไม่บวกแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่มีในเรื่องของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะคะ ถ้าบวกแพ็กเกจแพ็กเกจแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ แล้วในส่วนของตัวแก้มข้างนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวนี้นะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือจะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ กระจกหูช้างก็เป็นสีดำนั่นเองนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ สิ่งที่ให้มาก็จะเป็นในเรื่องของตัว Blind Spot นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Blind Spot ในเรื่องของการเตือนในเรื่องของจุดอับสายตาที่เรามองไม่เห็นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ คันนี้นะคะที่บวกแพ็กเกจอันนี้คือให้มาด้วยนะ ห้าหมื่นแปดพัน เห็นไหมคะว่าลูกค้าได้ความคุ้มค่าในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยเพิ่มมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็มือจับประตูก็เป็นสีดำนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ด้านข้างประตูก็ยังให้มาคำว่า สปอร์ตนั่นเองติดให้นะคะ เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ที่เราติดตั้งให้อยู่ตรง ประประตูนั่นเองนะคะ ข้างประตูเนาะ อันนี้คือติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็ให้ความแข็งแรงนะคะค่ะ ของที่มาจากโรงงานไงก็ดีอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวบันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพามาชมภายในเนาะเป็นยังไงกันบ้าง ในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะแบบสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะสีดำด้ายดำนั่นเองนะคะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ตัวตัวนี้นะคะ ก็ด้านหลังตรงนี้จะปั๊มคำว่าสปอร์ตให้นั่นเองนะคะ ลูกค้า แต่ว่าเกียร์นะคะเป็นเกียร์หก speed นะคะไม่ใช่สิบ speed เนาะถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะจะเป็นเกียร์หก speed แล้วก็ให้กำลังแรงม้ามาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะคะแรงบิดให้มาถึงสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลตรงกลางนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็พวกช่องแอร์ตรงนี้นะคะก็จะ เป็นสีดำเนาะแล้วก็ตัว piano black นะคะตัวนี้จะเป็นลายไม้สีดำแล้วก็ตัดในเรื่องของตัวโครเมียมที่เป็นสีสีโครเมียมที่ตัดกับตัว piano black นะคะตัวนี้ก็ให้ความหรูหรานะคะให้กับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็ยังมีช่องนะคะช่องใส่ของ เห็นไหมคะตัวนี้ก็สามารถใส่ของได้ด้วยนะคะตรงคอนโซลด้านหน้าเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็ที่เก๊ะนะคะเก๊ะใส่ของนะคะก็มีความใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็ใส่พวกเอกสารได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ฝั่งผู้โดยสารนะคะก็จะมีที่วางแก้วให้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัว เปิดฝากระโปรงนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเปิดฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งด้านขวามือแล้วนะคะไม่ได้อยู่ซ้ายมือเนาะ มาดูฝั่ง ตอนสองกันบ้างนะคะเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นฝั่งของแถวสองนะคะแถวสองก็ กว้างขวางนะคะลูกค้าไม่ได้แคบเลยนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวช่องแอร์ที่อยู่บนหลังคาด้วยนะคะไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะนั่งแถวสองแถวสามแล้ว แอร์จะถึงไหมถึงนะคะลูกค้าเพราะว่าเรามีให้เห็นไหมคะทั้งต่ออ่าบนหลังคาจะมีทั้งแถวสองแล้วก็แถวสามให้ด้วยนะคะ จะบอกว่าแอร์แอร์ฟอร์ดเย็นมากๆเลย <laughs> เย็นมากๆเย็นจนหนาวเลยแหละใครนั่งอยู่นะเพราะว่าเอทดสอบมาแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะหลังจากตัวที่พักแขนตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของการปรับอุณหภูมิของแรงลมของแอร์นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของช่องเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ Type C ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ๊พามาดูแถวสามทางด้านหลังนะคะเวลาเราพับ มาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังของเขานะคะเห็นไหมคะว่าตัวไฟเลี้ยวนะคะตรงนี้ไฟท้ายเนาะเขาเรียกไฟท้ายโทษทีไฟท้ายนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายเดียวกันกับตัวมัดแต่งเลยนะคะรถมัดแต่งของเรานั่นเองนะคะก็จะเป็นไฟท้ายแบบนี้เห็นไหมคะเล่นแบบขีดๆนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะให้รถตัวเองที่ให้ความโดดเด่นนะคะเวลาเบรกเนาะสามารถติดตั้งไฟนะคะที่เป็นไฟเคยเห็นไหมเจ๊มีรีวิวอยู่คลิปคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปสั้นนะคะที่ตัวนั้นอะถอยจอดแล้วลูกค้าติดตั้งในเรื่องของตัวไฟท้ายนะคะที่เป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะราคาไม่แพงค่ะลูกค้าถูกมากๆเลยนะคะถ้าซื้ออุปกรณ์จากทางจ๊ะเอ๋ไปนะคะจ๊ะเอ๋ขายให้ราคาต้นทุนจริงๆนะคะไม่ได้บวกอะไรเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็สามารถติดตั้งเพิ่มนะคะถ้าเป็นเป็นพวกอ c เซสซอรี่ในเรื่องของตัวไฟท้ายนั่นเองนะคะให้ให้เป็นสี ให้ขึ้นไฟเลยเวลาถอยก็คือจะติดขึ้นว่าคำว่า Everest เป็นไฟ แอล อี ดี เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ยังมีคำว่าสปอร์ตเห็นไหม จะมีคำว่าสปอร์ตอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ ไฟทับทิมนะคะ เห็นไหม แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ที่จะเรียนไปว่าจะมีเซ็นเซอร์หน้าหลังอยู่ให้ให้มาอีกสี่จุดนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของตัวกล้องหลังก็ยังมีให้มาด้วยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่มาใช้เคยขับรถเก๋งเนาะอยู่ๆมาขับรถ เอช พี พี วี นะคะ ก็จะคันใหญ่นะอาจจะกังวลในเรื่องของการใช้รถว่าเอ๊ะจะ ใช้รถแล้วทัศนวิสัยในการขับแล้วก็ เวลาถอยจอดอะไรเงี้ยจะแบบว่าถอยได้ไหมหรืออะไรคือเรามีในเรื่องของตัวระบบเซ็นเซอร์ให้นะเซ็นเซอร์ถอยกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะแล้วก็ในเรื่องของกล้องหลังให้ด้วยนะคะแล้วยังมีในเรื่องของกล้องหน้าด้วยอยากจะดูภาพก็สามารถกดที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ดูวิวรอบคันได้เลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวเจ๊พามาดูนะคะว่ารุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยก็คือยังไม่มีในเรื่องของตัว เปิดประตูท้ายแบบอ่าพับเบาะ พับเบาะแถวสามเป็นไฟฟ้านะอันนี้คือไม่มีนะคะถ้าเกิดว่าอยากได้ในเรื่องของตัวพับเบาะแถวสามเป็นไฟฟ้าต้องเล่นไทเทเนียมนะคะลูกค้าอันนี้สำหรับด้านหลังนะคะอันนี้เจ๊พับไว้ให้ดูแล้วนะคะว่าเวลาเราพับเบาะราบลงไปเนี่ยก็คือจะมีพื้นที่ในเรื่องของการใช้สอยเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่จะบรรทุกของหรือมีชิ้นของชิ้นใหญ่ๆนะคะสามารถ พับเบาะให้เรียบ ไปได้เลยนะคะอันนี้ก็คือมีพื้นที่การใช้งานแล้วก็วางของได้เยอะเลยหรือคุณผู้ชายอยากจะไปตีกอล์ฟนะคะไปไดกอล์ฟอย่างเงี้ยค่ะจะเอาถุงกอล์ฟวางไว้ด้านหลังก็พับเบาะแถวสามได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเหมาะมากๆเลยนะคะวางถุงกอล์ฟได้หลายใบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านคนขับกันบ้างนะคะก็ เดี๋ยวจะปรับเบาะ อยากมา test ได้ test ได้นะมีรถ test ให้ test นะคะ หน้าจอนะคะตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะก็มีขนาดอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะตัวนี้ถ้าเกิดหน้าจอตัวบวกแพ็กเกจแล้วนะคะจะเป็น สิบสอง นิ้วนะคะแต่ว่าหน้าจอตรงกลางนะคะจะอยู่ที่ แปด นิ้วนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะตัวนี้ก็สามารถทำเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยนะคะลูกค้าบางท่านอาจจะแบบว่า เอ๊ะแอปพลิเคชัน Ford Pass ใช้งานอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้สำคัญนะคะ ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชันของ Ford Pass นะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถดูสถานะของน้ำมันเครื่องนะคะ ที่เราใช้งานไปว่าตอนนี้น้ำมันเครื่องของเราเนี่ยมีคุณภาพที่เสื่อมลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าลูกค้าใช้งานแบบว่า อ่าขับรถเยอะใช้รถเยอะทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยก็อาจจะ ในรอบของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอาจจะเร็วขึ้นนะคะ แต่ว่ารอบที่เคลมไว้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนั่นเองนะคะสำหรับที่ลูกค้าใช้รถประมาณแบบไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก็หนึ่งปีเปลี่ยนหนึ่งครั้งเนาะต้องบอกว่าหนึ่งปีเปลี่ยนหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเกิดก็แอปพลิเคชันของตัว Ford Pass นะคะ ต้องบอกว่า ดูในเรื่องของตัวคุณภาพน้ำมันไม่พอนะคะ ก็ยังดูในเรื่องของจุดศูนย์บริการนะคะ ที่อยู่ทั่วประเทศของ Ford นั่นเองว่ามีอยู่จุดไหนบ้างนะคะ ก็ลูกค้าสามารถ ดูได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ใกล้จุดไหนก็คือสามารถเข้าจุดนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถนัดหมายล่วงหน้านะคะ นัดหมายล่วงหน้าได้เลยนะคะ อยากจะเข้าเข้าไป service ที่ไหนนะคะ ก็สามารถปักหมุดไว้ที่ในแอปได้เลยนะคะ ก็ นัดหมายไว้ที่แอปพลิเคชันได้ไว้ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็ยังมีในเรื่องของการถ้าเกิดไม่ว่างจริงๆนะคะ ลูกค้าสามารถจิ้มเข้าไปที่ตัวหน้าจอโทรศัพท์ของตัวเองนะคะ แล้วก็เข้าไปที่นัดหมายรถ mobile service นะคะ สามารถให้รถ mobile service นะคะ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่บ้านได้เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดแบบว่าไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ นัดหมายรถ mobile service ของเราเรามีรถ mobile service ไว้บริการลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าที่ฟอร์ดพระประแดงนะ ได้หมดเลยไม่ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถนัดหมายศูนย์ที่อยู่ใกล้เคียงบ้านตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ยังสามารถสั่งงานสตาร์ทรถระยะทางไกลได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะสำหรับรถที่มีระบบ Push Start นะ ต้องบอกว่าเป็นระบบ Push Start นะ ถ้าเป็นสตาร์ทแบบบิดกุญแจเนี่ย ไม่สามารถสั่งงานได้นะ ต้องเป็นรถที่เป็นรุ่นที่มีระบบ Push Start เท่านั้นนะคะ ถึงสามารถสั่งงานสตาร์ทรถระยะทางไกลได้ แล้วก็สามารถเปิดแอร์ไว้เลยนะคะ สมมติลูกค้าแบบว่าประชุมอยู่แล้วใกล้จะเลิกประชุมแล้ว แล้วรถตัวเองจอดรถตากแดดอยู่นะคะ ก็สามารถสตาร์ทรถไว้รอ แล้วก็เปิดแอร์ไว้รอเลยเนาะ พอลงมาปุ๊บก็เย็นเลยนะคะ ลูกค้าเนาะเห็นไหมว่าความสะดวกสบายของ Ford ที่มาให้กับลูกค้ามีเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้แค่ basic เบื้องต้นที่จะอธิบายนะ ถ้าอธิบายหมดสงสัยไม่พอนะคะ นานกลัวลูกค้าไม่อยากดูเนาะ ก็อธิบายไว้คร่าวๆแล้วกันนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็ยังมีในเรื่องของการ บอกในเรื่องของ น้ำมันเชื้อเพลิงวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ ก็บอกสถานะของตัวรถนะคะถ้ามีเครื่องหมายตกใจอะไรเงี้ยมันก็จะมีบอกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีในเรื่องของ ที่เพิ่มมาแพ็กเกจนะเห็นไหมตัวนี้จะมีในเรื่องของตัว ขับตามรถคันหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีในเรื่องตัว Cruise Control นะคะ ก็คือสามารถล็อกความเร็วไว้นะคะ แล้วก็ตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งไว้เลยนะคะ ว่าจะให้แบบอยู่ระยะกี่เมตรเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถ ลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถค้นหาตัวรถได้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่อธิบายเยอะดีกว่า เพราะว่าฟังก์ชันนี้ไม่กล้าอธิบายเยอะนะคะ เห็นไหมคะว่าที่จ๊ะเอ๋อธิบายไปเมื่อกี้ว่าตัวนี้จะมีในเรื่องของตัวระบบสตาร์ทรถระยะทางไกลนะคะ ต้องมีระบบนี้นะคะ เป็น push start นะคะ ถึงสามารถสั่งงานระยะทางไกลได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้ลืมบอกไปว่าจะมีในเรื่องของตัวระบบ เบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีในเรื่องของตัวเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะคะ แล้วก็เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์หน้าสามารถปิดได้นะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็แผงควบคุมนะคะ ตรงนี้ลูกค้าอาจจะทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้นะคะ ก็ รถของเรานะคะ สามารถตั้งนะถ้าเป็น Next Gen ทุกรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็น Everest หรือเป็นรถกระบะนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันนี้ทุกตัวเลยทุกคันเลยนะคะ ทุกรุ่นเลยด้วยเนาะตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวสามารถปรับหรือตั้งเป็นไฟออโต้ได้ด้วยให้มันเราสตาร์ทรถปุ๊บไฟก็จะติดขึ้นมาทันทีนะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่อยากตั้งเป็นออโต้ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็น Everest นะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดนี่ตัวนี้จะไม่มีในเรื่องของ ตัวนี้จะมีปุ่ม เปิดฝาท้ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็ปรับในเรื่องของตัวลำแสงนะคะ ถ้าเกิดว่าแสงเยอะเกินไปก็สามารถปรับ drop มาได้อีกนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัวแผงด้านข้างนะคะ ฝั่งคนขับก็จะมีในปุ่มในเรื่องควบคุมในเรื่องของตัวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็เป็นตัวกระจกตรงนี้ควบคุมทั้งหมดสี่บานได้ด้วย มือเปิดนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทุกรุ่นเป็น Next Gen จะมือเปิดจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เปิดรถได้ง่ายดายนะคะ ลูกค้าชอบ ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบตัวนี้นะคะ เดี๋ยว ตัวนี้อ่าอย่างที่เจเรียนไปว่าคันนี้ ที่มีระบบมาให้อ่ะมีมาให้เยอะเลยเห็นไหม แล้วก็เจจะบอกว่านะคะคันนี้นะ ที่ตัวบวกแพ็กเกจนะคะ ที่เราซื้อระบบความปลอดภัยเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ ระบบความปลอดตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่า ระบบความปลอดภัยที่เราซื้อมาแล้วนะคะ ห้าหมื่นแปดพัน นะคะที่ให้เพิ่มมานะคะในเรื่องของกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจับเลนนะคะระบบตรวจจับคนเดินถนนแล้วก็จักรยานนะคะแล้วก็ยังมีระบบในเรื่องของตัวรถขับตามรถคันหน้าให้ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวระบบออกนอกเลนนะคะแล้วก็ ดึงรถให้อยู่ในเลนนั่นเองนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัว Blind Spot นะคะตัวนี้ก็มีมาให้นะคะอันนี้เดี๋ยวเจ๊จะมีคำอธิบายนะคะใต้คลิปนะคะว่าระบบแต่ละระบบเนี่ยก็คือที่ลูกค้าได้มา ห้าหมื่นแปดพัน คุ้มมากๆเลยนะคะส่วนในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะคะเราก็ยังคงให้อยู่นะไม่ว่าจะเป็นระบบ ตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะแล้วก็ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะที่ให้มานะคะกับตัวรถทุกรุ่นเลยที่เป็นของ Next Gen เรามีมาให้นะคะระบบในเรื่องของช่วยโทรฉุกเฉินนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวระบบ อี เอส พี นะคะเสถียรภาพการทรงตัวนั่นเองแล้วก็ในเรื่องของตัวระบบ เอ บี เอส เราก็มีมาให้นะคะแล้วก็ระบบ อี บี ดี นะคะแล้วก็ระบบ เอช แอล เอ นะคะแล้วก็ยังมีระบบในเรื่องของ H อ่าตัว อาร์ โอ เอ็ม ให้ด้วยนะคะตัวนี้ก็คือ เป็นระบบ รอม นะคะในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการไม่ให้รถพลิกคว่ำนั่นเองนะคะก็คือตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะสำหรับระบบที่เราให้มานะคะกับ Ford นะคะคุ้มมากๆเลยนะคะลูกค้า ซื้อ Ford นะคะ คุ้มบอกเลยว่าคุ้ม สำหรับคลิปนี้นะคะก็เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะห้องเครื่องเห็นไหมคะห้องเครื่องของ Ford นะคะเห็นไหมคะเป็นงานที่วางแบบเนียบมากๆเลยแล้วก็ ดูไม่รกนะคะก็คือเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะอย่างที่ เห็นนะคะก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ของตัว เอเวอเรสต์นะคะที่เราใช้นะคะเป็นแบตเตอรี่ของ เอ จี เอ็ม นะคะเป็นแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดเลยนะคะถามว่าดีที่สุดไหมก็เป็นเกรดดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นั่นเองนะคะตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะก็ต้องเป็นแบบ เป็นแบบแบตเตอรี่ที่เป็นแบตแห้งนั่นเองนะคะไม่ต้อง กังวลในเรื่องของการว่าเอ๊ะน้ำกลั่นจะมีไหมนะคะคืออันนี้คือเราใช้งานเลยนะคะแล้วก็เข้า service ปกติค่ะถ้าเกิดว่ามีอะไร ผิดแปลกนะคะอันนี้คือเจ้าหน้าที่ service เราจะมีทำการแจ้งลูกค้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะตัวเครื่องยนต์เห็นไหมคะตัวนี้เรายังมีในเรื่องของตัวนี่เห็นไหมคะตัวนี้จะเป็นในเรื่องของอ่าตัวฝาครอบเครื่องนะคะตัวนี้งานของเรานะคะเป็นงานแบบ เฟสโฟมนะคะเฟสโฟมนะคะไม่ใช่แบบเป็นงาน เอ บี เอส นะคะ ก็ตัวนี้วัสดุจะดีกว่านะคะ อันนี้คือทำให้เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะมีในเรื่องของกันความร้อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อโฟมที่อยู่ทางด้านใน แล้วก็ยังมีในเรื่องของกันในเรื่องของตัวเสียงนะคะ คือทำให้เสียงเครื่องยนต์เงียบขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือวัสดุตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องแบบนี้ ในเรื่องของตัวเสียงเครื่องยนต์นะคะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะคะ ก็คือจะทำให้เครื่องยนต์ของเรานะคะ ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวนะคะ ตัวพัดลมของเรานะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นพัดลมไฟฟ้านะคะ ข้อดีนะคะของตัวพัดลมไฟฟ้านะคะของเราก็จะไม่มีสายพานหน้าเครื่องนะคะ ลูกค้าแล้วก็ยังช่วยให้รถประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่ให้ให้ตัวรถเนี่ยฉุดเครื่องยนต์นะคะ ฉุดกระชากเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ เพราะเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรที่ไปเชื่อมกับตัวเครื่องยนต์เลยนะคะ เพราะของเราเป็นพัดลมไฟฟ้านั่นเองนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่เกิดว่าแบบอยากจะดูแล อยากจะเปิดดูว่าแบบห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง อยากจะมาทานนั้นด้วยตัวเองไปก่อนเบสิกไปก่อนนะคะ ก็ดูได้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวอ่า ตัวช่องใส่น้ำมันเบรกนั่นเองนะเกรดน้ำมันเบรกตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่า อ่าตัวนี้จะเป็นเกรดน้ำมันเบรกของตัวนี้นะคะ รหัสน้ำมันเบรกก็จะเป็น ดี โอ ที สี่ นะคะ ตัวนี้น้ำมันเบรกตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบรกเกรดพรีเมียมของ ฟอร์ด นั่นเองนะคะ ให้ความทน ตัวนี้ทนความร้อนได้ดีนะคะ ลูกค้า และยืดอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัว เติม น้ำหล่อเย็นนั่นเองนะคะ สีน้ำหล่อเย็นของเราก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ ลูกค้า ก็อันนี้คือจะเป็นรหัสของ ตัว การ ตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้นะคะ ตัวเลขที่คุณผู้หญิงเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นค่าของการรับแรงดันนะคะ ตัวนี้ความร้อนได้ที่เท่านี้เลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด พี เอส ไอ หรือ หนึ่งสี่ห้า เค พี เอ นั่นเองนะคะ ลูกค้า ก็ระดับการเติมนะคะ อันนี้คือ อันนี้แค่ให้รู้เบื้องต้นนะคะ ก็คือเวลารถมันอยู่ใน maintenance อยู่แล้วนะคะ ห้า ปีแสนห้าโลนะคะ ก็เอาเข้าเช็คระยะได้เลยนะคะ แต่ว่าที่เจให้ดูเนี่ยก็คือเผื่อคุณผู้หญิงอยากจะทราบไงว่า อันนี้คืออะไร อันนั้นคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเติมนะคะน้ำในเรื่องของตัวน้ำฉีด ล้างกระจกหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ ไม่แนะนำให้ใช้เป็นแบบบางท่านนะคะ อาจจะแบบ ใส่ในเรื่องของตัวสบู่ไปเงี้ยเจ๊เอ๋ไม่แนะนำนะเจ๊เอ๋แนะนำเป็นน้ำเปล่าดีที่สุดนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ทำให้ในเรื่องของตัวยางที่ปัดน้ำฝนเนี่ย เสื่อมเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าเราเกิดว่าเราใส่ในเรื่องของตัวน้ำยา พวกน้ำยาล้างจานหรือสบู่หรืออะไรลงไปอย่างเงี้ย จะทำให้ในเรื่องของตัว ยางที่เป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ มันจะแข็งนะคะ อันนั้นอ่ะไม่ดีเลยแนะนำเลยนะคะ อย่าอย่าทำนะ ใช้น้ำเปล่าดีที่สุดนะคะลูกค้า ในส่วนของตัวก้านสีเหลืองนะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่บนฝาเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวก้านวัดน้ำมันเครื่องนั่นเองนะคะสำหรับที่ลูกค้าแบบบางท่านเนาะอาจใช้รถไปอาจอยากจะวัดน้ำมันเครื่องเองนะคะว่าน้ำมันเครื่องตอนนี้คือพร่องไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็คือสามารถดึงก้านสีเหลืองขึ้นมาได้เลยนะคะจะเห็นไหมอันนี้ก็สามารถดึงก้านขึ้นมาดูได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้ระดับน้ำมันเครื่องของเรานะคะ อยู่ระดับไหนแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะกำลังตามหารถ Everest Sport นะคะต้องบอกว่าที่เจ๊เอ๋มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะสำหรับในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองนะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามารับชมช่องเจ๊เอ๋ใหม่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เอ๋ด้วยนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด